สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันในเรื่องของ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง YouTube อีกสองช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้งสามลิงก์นะครับเรามากันที่เรื่องแรกครับความพร้อมก่อนเกมเพิ่มเติมนะครับทางเอริก เทนฮากได้มีการเปิดเผยนะครับว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยจะยังไม่พร้อมลงสนามนะครับแล้วก็เราต้องรอดูบรูโน่เฟอร์นันเดสกับวารานว่าจะพร้อมหรือเปล่าก่อนที่จะมีการจัดทีมลงสนามนะครับส่วนในรายของลิซันโดรมาร์ติเนสลุคชอเนี่ยมีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วนะฮะเรื่องดังกล่าวนะครับทำให้ตอนนี้เซนเตอร์แบ็กเนี่ยมันเหลือตัวเลือกก็คืออีแวน ลินเดเลิฟแล้วก็วิลลี่คัมวาร่านั่นเองนะครับที่เป็นกองหลังตัวกลางดาวรุ่งนะครับก็ปัญหานี้เกิดขึ้นแบบต่อเนื่องครับและมันเป็นช่วงที่เราเนี่ยต้องมีการเก็บชัยชนะแล้วก็คาดหวังถึงเรื่องของการผ่านเข้ารอบรวมไปถึงแต้มสำคัญสำคัญอีกด้วยนะครับแต่ว่าโชคร้ายครับนักเตะมีอาการบาดเจ็บบ่อยเหลือเกินโดยเฉพาะในช่วงซีซั่นนี้นะครับขณะที่คนที่ confirm ว่าพร้อมแน่นอนก็คือคาเซเมโร่นะครับหลังจากที่คาเซเมโร่เนี่ยมีอาการบาดเจ็บมีการปะทะกันแล้วก็มีอาการบาดเจ็บเลือดออกนะฮะบริเวณศีรษะนะครับแล้วก็โดนเปลี่ยนตัวซึ่งมีการเช็คแล้วและเทนฮากบอกว่าคาเซเมโร่จะพร้อมลงเล่นในเกมพบกับฟอเรสต์อย่างแน่นอนนะครับเรียเลิฟอย่างที่บอกกันไปครับเรียเลิฟก็พร้อมนะแต่ว่าเรียเลิฟเนี่ยก็อาจจะต้องไปยืนในตำแหน่งแบ็กซ้ายไปก่อนนะครับเนื่องจากว่าแบ็กซ้ายตัวหลักเนี่ยไม่พร้อมใช้งานทั้งหมดนะฮะแล้วก็เกี่ยวกับประเด็นเรื่องของเซอร์จิมราคลิฟเทนฮากยืนยันว่าเขาเนี่ยไม่สนใจกระแสข่าวลือที่เซอร์จิมกำลังมีการมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาแทนที่นะครับเรื่องดังกล่าวเขาบอกว่าตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ผมอยู่ภายใต้สัญญาสามซีซั่นดังนั้นผมไม่สนใจแน่นอนผมขอโฟกัสแค่เรื่องของกระบวนการเท่านั้นครับผมไม่สนใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวผมผมได้มีการคุยกับเซอร์จิมหลายครั้งแล้วรวมถึงเซอร์เดฟเบลฟอร์ดและคนอื่นๆในกลุ่มด้วยดังนั้นผมรู้ว่าพวกเราเนี่ยอยู่จุดไหนกันแล้วก็ผมรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยเชื่อมั่นในตัวผมเช่นเดียวกันนี่คือสิ่งที่เทนฮากตอบเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการเปลี่ยนกุนซือนะที่มันมีกระแสข่าวนะฮะจากคลิปเมื่อเช้าก็ไปย้อนรับฟังกันเนื่องจากว่ามันมีกระแสเรื่องของตัวเต็งกุนซือที่สื่ออังกฤษเนี่ยโยงข่าวกันออกมาสื่อฝรั่งเศสก็มีการโยงซีดานนะครับสื่อในอังกฤษก็มีการโยงเดเซบี้นะครับแล้วก็สื่อของฝั่งอิตาลีโยงไปที่ซิโมเน่นะครับอิซากินั่นเองนะก็ข้อมูลไปย้อนรับฟังกันได้นะครับส่วนเรื่องของการคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงจากเว็บไซต์ฟุตบอลอย่าง เก้าสิบ มิลนะครับเขาก็ได้มีการคาดการณ์กันออกมาว่าแมนยูเนี่ยก็น่าจะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูนะครับที่ผมวงเล็บให้หรือว่าข้อเป็นสีน้ำเงินให้ก็เป็นโอนาน่าอยู่แล้วน่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะฮะถัดลงมาเป็นแบ็คขวาออปชั่นมีไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเดียโกดาโลต่อไปนะฮะเลือกมากไม่ได้เซนเตอร์หรือกองหลังตัวกลางก็เลือกมากไม่ได้เหมือนกันข้อมูลเขาก็บอกอยู่ครับถ้าเกิดแม็กไวร์ลงสนามไม่ได้ก็น่าจะเป็นอีแวนถึงแม้ว่ายังมีตัวเลือกก็คือทางเรียนเลิฟที่พร้อมลงสนามหรือต้องรอเช็คในรายของวารานด้วยนะครับคืออย่างที่เทนฮากบอกครับในรายของบรูโน่แล้วก็วารานเนี่ยต้องรอดูนะฮะแต่ถ้าเกิดบอกนี้ขอตีไปว่ายังไม่พร้อมแล้วกันก็เลยจัดมาที่อีแวนนะครับแล้วก็กลางคู่อีกคนหนึ่งก็คือวิลลี่คาวาร่านะครับกองหลังดาวรุ่งของทีมต้องวงเล็บก่อนนะครับว่าถ้าเกิดตัวหลักฟิตไม่ทันนะฮะแล้วก็แบ็กซ้ายเลือกมากไม่ได้ครับก็เป็นลินเลิฟอยู่แล้วในช่วงนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็กองกลางก็เป็นเจ้าหนูคอบี้ไมนูนะฮะแล้วก็มีคาเซเมโร่ที่เทนฮากยืนยันว่าพร้อมแน่นอนนะครับก็ตัวจริงเหมือนเดิมกลางคู่กลางเหมือนเดิมนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็พวกตำแหน่งแนวรุกแล้วกันทางฝั่งขวาแอนโทนีครับมีโอกาสกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งในเกมวันนี้นะครับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกบรูโน่เทนฮากบอกไปแล้วนะฮะว่ามัน ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นก็ตีไปว่าถ้าเกิดยังไม่พร้อมคือไม่พร้อมเป็นตัวจริงก็ต้องเป็นแม็กโทเมเนไปนะฮะในเกมนัดนี้ซึ่งแม็กโทเมเนเนี่ยก็หลังๆมานี้ได้รับโอกาสลงเล่นในตำแหน่งนี้แบบบ่อยครั้งเหมือนกันเป็นตัวสอดขึ้นไปทำประตูนะครับแล้วก็ทางฝั่งซ้ายก็เป็นกานาโชนะครับแล้วก็ศูนย์หน้าเลือกมากไม่ได้เช่นเดียวกันก็ต้องเป็นแบรดฟอร์ดนั่นเองนะครับโอเคตามนี้นะฮะเรื่องของสิบเอ็ดตัวจริงแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับส่วนเรื่องราวต่อมาที่มีประเด็นภายในทีมนะครับในรูปแบบที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อีกแล้วนะฮะมีประเด็นเรื่องนี้ออกมาอีกแล้วตามรายงานจาก The Guardian ครับสื่อดังด้วยนะครับมีการระบุกันออกมาว่านักเตะ Manchester United จำนวนหนึ่งขอหยุดพักเพิ่มจากปกติหนึ่งวันนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็โดนทีมงานภายในทีมเนี่ยมีการบอกปัดไปหลังเกมที่แมนยูเนี่ยแพ้ต่อฟูแล่ม สองหนึ่ง นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าตามโปรแกรมที่มีการวางกันเอาไว้เนี่ยหลังจากจบเกมนักเตะแมนยูก็จะเข้ามารายงานตัวฝึกซ้อมตามปกตินะครับเป็นการเรียกความฟิตไม่ได้แบบเจาะลึกเรื่องของการซ้อมแบบหนักหน่วงเป็นการผ่อนคลายเป็นการคลายกล้ามเนื้ออะไรประมาณนั้นแล้วก็นั่งดูวิเคราะห์วิดีโอย้อนหลังการทำงานนะครับหรือในเกมนั้นๆว่าเรามีข้อผิดพลาดอะไรสิ่งไหนต้องปรับปรุงกันนะครับแล้วก็มีบางรายที่ไม่ต้องการทำแบบนั้นครับนักเตะบางคนไม่เห็นด้วยนะฮะแต่ว่าตามรายงานเนี่ยเขาก็ไม่ได้ระบุนะว่าเป็นใครนะครับแล้วก็ได้มีการแจ้งไปว่าขอหยุดเพิ่มได้ไหมอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ คำขอร้องดังกล่าวก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้ทุกคนเนี่ยแปลกใจเหล่าทีมงานโค้ชก็แปลกใจเพราะว่านั่นคือตารางตามปกติที่เทนฮากวางกันเอาไว้แถมทีมเนี่ยยังฟอร์มไม่ค่อยดีอีกด้วยนะครับแต่คุณเนี่ยดันมาขอแบบว่าหยุดพักได้ไหมเพิ่มอีกสักหนึ่งวันนะครับสุดท้ายทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ยก็บอกปัดไปถึงแม้ว่าจะมีคำขอออกมาก็ตามนะครับแล้วก็มีการเตือนนักเตะรายดังกล่าวนะครับว่าคุณเนี่ยต้องรับผิดชอบต่อสโมสรด้วยเนื่องจากทีมแพ้คุณจะมาแบบพักผ่อนสบายๆไม่ได้คุณต้องมาปรับปรุงตัวเองนะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองแก้ไขข้อผิดพลาดเค้นฟอร์มตัวเองออกมาให้ได้นะครับซึ่งมุมมองทางนักเตะเนี่ยเขาอาจจะมองประมาณว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการซ้อมหนักจนเกินไปตั้งแต่ pre-season ครับเราซ้อมหนักมากแล้วก็มีโปรแกรมเตะ pre-season หนักหลายเกมพอสมควรคือโปรแกรมถ้าเกิดเอาไปเทียบกับบิ๊กทีมทีมอื่นเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆนะสำหรับแมนยูนะฮะมันลากยาวมาจนถึงณปัจจุบันเนี่ยนักเตะก็ใช้ร่างกายหนักทำให้นักเตะบางคนบางรายก็มองว่าก็อยากให้แบบมีเวลาพักเพิ่มเติมหน่อยนะครับมันเป็นแบบความล้าสะสมนะครับแล้วก็อาจจะทำให้มันไปเกี่ยวโยงกับผลงานในสนามด้วยที่อาจจะวิ่งไม่ออกความฟิตมันไม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันล้ามาทั้งการทำงานในสนามซ้อมแล้วก็การทำงานในสนามจริงด้วยนะฮะก็ข้อมูลตามนี้ครับฟังหูไว้หูกันนะถึงแม้ว่าจะออกมาจากสื่อดังอย่าง The Guardian ก็ตามส่วนสื่อจอมแฉอย่าง The Sun นะครับเขาก็ได้มีการรายงานออกมานะครับว่าเอริก เทนฮากในตอนนี้ครับมีความสัมพันธ์ที่ไม่สู้ดีกับมาคาแรชฟอร์ดเนื่องจากว่าเรื่องราวที่แรชฟอร์ดเนี่ยไปก่อเรื่องมาก็คือไปเมาแล้วก็มาฝึกซ้อมมาร่วมทีมไม่ทันนั่นเองนะครับก็เลยทำให้ตั้งแต่นั้นเนี่ยทางเทนฮากความสัมพันธ์กับทางแรชฟอร์ดแทบจะไม่ค่อยได้มีการพูดคุยกันแบบต่อเนื่องอีกเลยนะฮะอาจจะมีการพบปะพูดคุยบางเรื่องเกี่ยวกับแท็กติกนู่นนี่นั่นกันได้แต่ว่าความสัมพันธ์มันไม่เหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าแรชฟอร์ดเนี่ยไม่ทำตามกฎนะครับย้อนกลับไปก่อนนะฮะแรชฟอร์ดตกเป็นข่าวนะครับในเรื่องของประเด็นดราม่าอีกครั้งในช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาเนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้เดินทางมาที่สนามการฝึกซ้อมกับทีมโดยมีการแจ้งว่าเจ้าตัวเนี่ยป่วยแล้วก็มีการพลาดในการลงสนามศึก เอฟ เอ คัพรอบที่สี่ซึ่งในเกมนั้นเนี่ยแมนยูก็เอาชนะไปด้วยสกอร์ สี่สอง นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับมันก็มีการแฉกันออกมาจากสื่อในสังคมออนไลน์หรือว่าสื่ออังกฤษนี่แหละเขาก็มีการเอาภาพตีข่าวขึ้นมาเป็นภาพหลักฐานนะฮะว่าในวันนั้นเนี่ยที่เหตุผลที่ทำไมแรชฟอร์ดมาซ้อมไม่ได้เนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยไปอยู่ที่ไนท์คลับที่เบลฟาสต์นะครับที่ประเทศไอร์แลนด์เหนือนั่นแหละแล้วก็มีการเมาหนักมากสองวันติดนะฮะทำให้ไม่สามารถเดินทางกลับมาที่ประเทศอังกฤษมาซ้อมกับทีมได้ทันเวลานั่นคือต้นเหตุนะฮะแล้วก็เชื่อมโยงมาต่อเหตุการณ์ดังกล่าวเทนฮากก็ได้มีการเรียกแรชฟอร์ดเนี่ยกลับมาสู่ทีมเพื่อทำการสอบสวนกันภายในหาคำตอบกันนะครับสุดท้ายแรชฟอร์ดก็ยอมรับแล้วก็มีการขอโทษแล้วก็มีการโพสต์ยอมรับอะไรต่างๆนะครับรับผิดนะฮะเทนฮากก็เปิดโอกาสให้แล้วก็แรชฟอร์ดก็กลับมาลงสนามได้อีกครั้งหนึ่งนะครับในเกมที่แมนยูเนี่ยเอาชนะวูลแฮมตันได้แรชฟอร์ดก็ยิงด้วยถึงแม้ว่าจะกลับมา แล้วก็คนภายนอกอาจจะมองว่าทุกอย่างมันดูโอเคขึ้นละนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยลึกๆแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างแรดฟอร์ดกับเอริกเทนฮากเนี่ยมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกับเมื่อก่อนแล้วนะครับแล้วก็ทุกวันนี้ว่ากันว่าเทนฮากเนี่ยแทบไม่ได้คุยกันกับทางแรดฟอร์ดอีกเลยนับตั้งแต่มีปัญหาเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นนะครับความสัมพันธ์ก็ลดน้อยลงไปแบบเรื่อยๆนะฮะก็เป็นกระแสข่าว gossip อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เอามาให้รับฟังกันทำไมช่วงนี้แมนยูมีแต่ข่าวประเภทแบบนี้ก็ไม่รู้ฮะแต่อย่างที่ผมเคยอธิบายกันออกไปนะว่าสังเกตไหมครับว่าถ้าเกิดมีเรื่องของผลงานที่ไม่ดีทีมแพ้เนี่ยกระแสข่าวแบบเนี้ยจะโดนเล่นข่าวเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ามันขายได้ไงนะฮะสื่ออังกฤษเขาก็เลยเอามานำเสนอกันผมก็เลยแนะนำว่าถึงแม้ว่าจะเป็นสื่อดังๆความน่าเชื่อถือสูงเนี่ยก็ฟังหูไว้หูกันด้วยแล้วกันแล้วก็เรื่องของจอห์นเมอร์เทอร์นะครับตามรายงานจากเดอะการ์เดียนมีการระบุออกมาครับว่าจอห์นเมอร์เทอร์เนี่ยจะได้รับการเสนอให้รับงานในบทบาทใหม่กับทางสโมสรต่อไปนะครับซึ่งก็มารอดูกันว่าทางจอห์นเมอร์เทอร์จะตอบรับไหมแล้วก็ตำแหน่งใหม่ของจอห์นเมอร์เทอร์จะเป็นตำแหน่งไหนนะฮะมันก็มีกระแสข่าว gossip ออกมาเหมือนกันนะว่าจอห์นเมอร์เทอร์ก็พร้อมที่จะรับงานที่ตำแหน่งลดออกมาก็ได้แต่ขอให้อยู่กับแมนยูต่อไปก็พอนะครับนี่คือรายงานออกมาก่อนหน้านั้นแล้วก็ตอนนี้ก็ทางทีม Ineos เนี่ยอาจจะมีการเสนอตำแหน่งใหม่ให้นะฮะก็มารอติดตามกันส่วนในรายของอัลไทบาเยนเดียนะครับตามรายงานออกมาเป็นนักข่าวของฝั่งสื่อตุรกีนะเขาก็มีการระบุว่าอัลไทบาเยนเดียเนี่ยรู้สึกเบื่อหน่ายแล้วก็หงุดหงิดมากครับเกี่ยวกับสถานการณ์ของเขาณปัจจุบันนี้นะฮะและเจ้าตัวพร้อมที่จะมีการพิจารณาการย้ายทีมหลังจากจบซีซั่นนะครับโดยที่ปลายทางเนี่ยจะเป็นการกลับไปในลีกตุรกีอีกครั้งหนึ่งนะครับคือเจ้าตัวอาจจะคาดหวังว่าอ่ะรู้แล้วย้ายมาแมนยูเนี่ยอาจจะไม่ใช่มือหนึ่งหรอกนะฮะแต่อย่างน้อยๆเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของโอกาสการลงสนามอยู่บ้างแต่สุดท้ายเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นครับเนื่องจากทางเอริกเทนฮากไม่ได้แบบมีการ rotation เลยส่วนใหญ่เป็นโอนาน่าซะเยอะนะครับมีเพียงแค่เกมเดียวถูกไหมฮะที่โอนาน่าเนี่ยไปรับใช้ทีมชาติแล้วก็พอกลับมาก็ส่งเป็นตัวจริงทันทีเพราะฉะนั้นบาเยนเดียเขาก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพราะว่าน่าจะมีโอกาสให้เขาแบบได้รับโอกาสลงพิสูจน์ตัวเองดูบ้างนะครับในบอลถ้วยก็ดีแต่ตอนเนี้ยคือโอนาน่ายาวๆนะครับสำหรับประเด็นของทางแอนโทนีกันบ้างนะครับก็เป็นกระแสข่าวทิ้งท้ายกันตามรายงานจาก Talksport ครับมีการระบุออกมาครับว่าเซอร์จิมแรคลิฟเนี่ยเขาก็ได้มีการตัดสินแล้วว่าแอนโทนีเนี่ยเป็นนักเตะที่จะขึ้นบัญชีเรื่องของการขายออกจากทีมนะครับก็คือเตรียมโละออกจากทีมนั่นเองถึงแม้ว่าเรารู้กันดีครับว่าการขายแอนโทนีเนี่ยขาดทุนแน่นอนครับการขายทางแอนโทนีเนี่ยคงไม่ได้แบบในราคาเหมือนกับที่ซื้อมาแน่นอนแต่ก็ต้องยอมนะฮะเมื่อเราเนี่ยมีเรื่องของโปรเจกต์ใหม่นะครับแล้วก็เราต้องการนักเตะที่ตอบโจทย์มากกว่านี้เข้ามานะครับแอนโทนีที่ผลงานไม่ค่อยดีในช่วงหลังแล้วก็ ยังไม่คุ้มกับค่าตัวค่าจ้างเนี่ยก็ต้องเป็นฝ่ายไปถึงแม้ว่าจะขาดทุนนะฮะเพื่อเป็นการวางรากฐานใหม่หมดละหลังจากนี้นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ